ช่วยมาช่วยกัน
กินนะโจ๊กอบตเพนวันนี้
คือเหรอ
โจ๊กอบต อะไรคะ
ฮะ
อะไร
ถึงว่า
นี่รองเท้าค่ะ
ฮะ
รองเท้าค่ะ
รองเท้าอ่ะ
ไม่ต้องการล็อก อาบน้ำไหม อาบน้ำไป นมล้อนมล้อเดี๋ยวทุกแบน
งั้น
นมล้อ เปลี่ยนตัวอื่นในขันดุมคาดแล้วเดี๋ยวคอยเย็บ
ไอ้ ขาทีเดียวทางออกไปเยอะไป ขา
แต่นี่บ้านเตินเย็บนี่แหละ เย็บนี่แหละนี่บ้านเธอบ้านเธออยู่นี่ เข้าใจไหม
ทำเพื่อขมา
นี่บ้านเติ้ล
เพื่อ
บ้านเติ้ลนี่บ้านสมพงษ์ผัวเติ้ล เราอะเป็นหลานเติ้ลเติ้ลรู้จักเราไหมอะ
ไม่รู้ว่า
นมล่ออีนม
ดีว่า
จะยกไหม จะยกไหม ฮะ
ช่วยช่วยอะไรกัน
ได้เดี๋ยวช่วยยก ก็ใจไหมนม
ดูกันเกือบเหมือนกันเนี่ยเนอะ
ขึ้นในผลตา
เนี่ยเคย มัน
ขึ้นบ้านในผลตาเรียบมาเลยตา ก็ได้มารวยอ่ะ ขอพรให้ครับ